สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง เราไม่ลืมหรอกลุง การยึดอำนาจของคสช ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถูกมองว่ามีการสมรู้ร่วมคิด เพราะฉะนั้นที่พลเอกประยุทธ์บอกคนลืมเรื่องรัฐประหารไปหมดแล้ว ก็ต้องบอกว่าเราไม่ลืมหรอกลุง แปดพรรคฝ่ายประชาธิปไตยถือฤกษ์เซ็น เอ็ม โอ ยู บันทึกความเข้าใจร่วมจัดตั้งรัฐบาลของประชาชน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ตรงกับวันเวลาที่ คสช.ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นหัวหน้าคณะ ได้ปฏิวัติยึดอำนาจ รัฐบาลพลเรือนจาก นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ไปจากมือ มันจึงไม่ใช่เหตุบังเอิญแต่ต้องการให้ประชาชนได้ร่วมรำลึก เหตุการณ์ปล้นอำนาจด้วยปืนและรถถังไปด้วยกัน ว่าที่นายกคนที่ สามสิบ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล นำแปดหัวหน้าพรรคการเมืองร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู รวม ยี่สิบสาม ข้อ กับอีก ห้า ข้อย่อยดังที่เป็นข่าวไปแล้ว ได้สำเร็จเพราะมีการแสวงหาจุดร่วมและสงวนจุดต่างโดยเฉพาะประเด็นร้อน การแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่พรรคก้าวไกลหาเสียงไว้ ก็ต้องยอมถอยกรูดไม่ได้อยู่ใน เอ็ม โอ ยู แม้แต่น้อย แต่ให้เป็นเรื่องที่พรรคก้าวไกลจะเสนอในสภาเอง ด้อมส้มจะผิดหวังก็เข้าใจได้ แต่ต้องเข้าใจเช่นกันว่า ก้าวไกลแม้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เสียง แต่ก็ไม่ได้ชนะเด็ดขาด พอที่จะจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้จึงต้องประนีประนอมในเรื่องที่ยังเห็นต่างกันมาก แม้ต่อให้ได้แลนสไลด์ ก็ใช่ว่าจะแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ได้ตามใจนึก แค่การดีเบตทุกเวที สามารถหยิบยกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มาถก เป็นประเด็นสาธารณะได้ ก็ถือว่าเป็นการเปิดกว้างแล้ว การที่พรรคก้าวไกลจะสามารถนำประเด็นนี้ไปพูดในสภา ด้วยวุฒิภาวะ ด้วยเหตุผลตามที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้แถลงไว้มากน้อยแค่ไหน จึงเป็นเรื่องของสภาที่จะร่วมพิจารณาต่อไป ซึ่งคงต้องดูวันเวลาที่เหมาะสม ไม่ให้เกิดความแตกแยกหรือสร้างความเกลียดชัง ระหว่างกลุ่มที่เห็นต่าง จนกระทบต่อสถาบันหลักของชาติ ประเทศจึงจะสันติได้ กลับมาพูดเรื่องการยึดอำนาจของคสช ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อย่างที่รู้ถูกมองว่ามีการสมรู้ร่วมคิดกันระหว่าง ลุงกำนัน นายสุเทพเทือกสุบรรณ ผู้นำเป่านกหวีดกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผบ.ทบ.ในขณะนั้น แน่นอนโดยหลักฐานก็จากที่นายสุเทพให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ว่าพลเอกประยุทธ์ได้โทรมาขอบคุณกปปส.กับตนเองและขอให้ปล่อยเป็นหน้าที่ของกองทัพที่จะรับไม้ต่อไปนั่นคือเกิดการปฏิวัติโดยคสช.ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามมานั่นแหละ เก้า ปีแห่งการแช่แข็งประเทศ ประชาชนรู้สึกอย่างไร ประชาชนบอกให้รู้ด้วยการเดินเข้าคูหาแสดงประชามติผ่านคูหาเลือกตั้ง ตั้งแต่ สิบสี่ พฤษภาคมแล้ว ฝ่ายเสรีประชาธิปไตยชนะเด็ดขาดกว่า ยี่สิบหก ล้านเสียง ขณะฝ่ายอนุรักษ์นิยมเผด็จการได้เพียง หก ล้านเสียง นี่คือฉันทานุมัติจากคนไทยทั้งประเทศ แต่ประชาธิปไตยที่ผิดเพี้ยนลับลวงพราง ทำให้การเลือกนายกและการจัดตั้งรัฐบาลไม่ปกติไปด้วย เป็นเช่นไรพรรคประชาธิปัตย์รู้ดี เพราะเห็นพรรคประชาธิปัตย์พร่ำบอกต่อคนไทยทั้งชาติว่าต้องการประชาธิปไตยสุจริต พรรคประชาธิปัตย์ก็ควรโหวตให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้เป็นนายกคนที่สามสิบเพื่อรักษาอุดมคติอันดีงามนี้ไว้ แล้วพรรคประชาธิปัตย์จะกลับมาเป็นฝ่ายประชาธิปไตยอีกครั้ง ขณะ สองร้อยห้าสิบ สวลากตั้ง สวที่เคารพเสียงประชาชนซึ่งทยอยประกาศจุดยืนออกมาเรื่อยๆ เราขอขอบคุณ สวคนไหนที่ไม่แยแส สารพัดอ้าง ทั้งเรื่องมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แม้ไม่มีใน เอ็ม โอ ยู ก็จะเอาลายลักษณ์อักษรอีก อ้างรอฟังคดีหุ้นสื่อของนายพิธา อ้างสสต้องมาพูดอ้อนสวดีๆก่อน ไปสอดคล้องกับพลเอกประยุทธ์ที่ตัดพ้อคนลืม ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กันหมดแล้ว และฉุนเฉียวกับคำถามจะให้สวโหวตอิสระหรือไม่ จำเอาไว้ ผมไม่มีคำตอบอะไรทั้งสิ้น น่าเสียดายที่ทั้งสวและลุงที่จนถึงวันนี้แล้วยังเป็นแบบนี้ ส่วนสามองค์กรหลักเอกชนที่ผู้นำทั้งสภาหอการค้า สมาคมธนาคารไทย และสภาอุตสาหกรรม เคยเรียงหน้าออกทีวีกดดันบีบคั้นให้ อดีตนายกหญิงลาออก แถมรุมช่วยอธิบายเหตุผลที่ทหารต้องยึดอำนาจเป็นฉากๆ ผ่านมาเก้าปี ก็น่าจะช่วยออกทีวีกดดัน สวลากตั้ง ที่ตั้งใจลุยไฟจ้องล้มรัฐบาลเลือกตั้งกันบ้าง ถือเป็นการไถ่บาปจากอดีตที่เห็นกงจักรเป็นดอกบัว เพราะเสียงกดดันต่อปรสิตประชาธิปไตย คงจะดังขึ้นเรื่อยๆนับจากนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily News ออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ